อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่อง สู่คนนะครับ อ่ะมาไปกันพี่น้อง FC พาไปจีบสาวลาวกันแต่เช้าแต่เช้ากันเลยพี่น้อง อ่ะตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแปรงฟันกันไปกันจวดจาดกันเลยพี่น้อง นะครับไปจีบสาวลาวของวันศุกร์นะครับวันศุกร์ วันศุกร์ ที่10นะครับวันศุกร์ที่10เลขศูนย์นี่ป่านนี้ยังเนาะพี่น้อง FC อ่ะพฤศจิกายนนะครับ2566กันเด้อ อ่ะนะครับ2566กัน วันที่10นะครับวันศุกร์ที่10แล้ว นะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับพาไปลุยสาวลาวกันจักน้อยนะครับ ควบคู่กัน สาวไทยนำนะครับพี่น้อง ทั้งสาวไทยสาวลาวกันไปกันจวดจาดกันเลยนะครับ สลับซับกันไปนะพี่น้อง FC เพื่อบอก ซีเรียสด้วยกันเบิ่งตัวเลขกันนะครับมันง่ายสบายสบายใจเลยพี่น้องนะครับบ่ต้องเคร่งเครียดกับมันหรอก นะครับ แนวทางเลขกันนะครับชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านนะเท่านั้นนะพี่น้อง นะครับ FC บางท่านก็ว่าแอดคือโม่หลายแท้คือว่าแต่คำเว้าแท้ว่าซั่นคือมีแต่คำเว้าแท้น้อว่าซั่น คือโม่แท้น้อว่าซั่น <laughs> นะครับผม แอดเป็นคนบ่ใครปากใครเว้าซั่นแหล้วพี่น้อง FC เป็นคนเงียบๆเป็นคนขี้อายนะครับคนอายพร้อมนะครับ บ่ใครปากใครเว้านะครับ ถ้าไม่จำเป็นว่าซั่นนะครับเอาล่ะพัฒนาของผู้ใดล่ะที่นี่คือนั่นบอกแท้ ลาวพัฒนาของ นะครับ ของปูนะครับ ปู578นะครับ อ่ะปู578นะครับเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมานะแอดได้ขึ้นไปทำบุญกับปูกันนะครับ ทำบุญกับปู ซื้อของไปถวายปู วัดนี้แอดจะ ซื้อของไปถวายปูธุดงค์นะครับปูธุดงค์ลึกลับเพิ่นอยู่จังใด แอดมึงหนึ่งอันน้ำท่วมแอดไปบ่ได้นะครับบ่ได้ไปถ่ายถ้ำจากนั้นแล้วน้ำบกลงไปแล้วแอดก็จะได้ไปถ่ายถ้ำหรือไปเบิ่งความคืบหน้าของปูอยู่จังใด นะครับซึ่งปูขาดแคลนน้ำ นะครับ ขาดแคลนน้ำอุปกรณ์หรือการอยู่การ สันนะครับ ซึ่งปูก็ น้ำท่วมศาลากันน้ำท่วมศาลาน้ำท่วมกุฏิกันเมื่อกี้นี้นะครับ จะไปซอยปูบูรณะหรือบำรุงขึ้นให้ สภาพคงเดิมกันนะครับ เพราะว่าปูอยู่องค์เดียวนะครับปูอยู่องค์เดียว เดี๋ยวแอดจะไปถ่ายทำคอยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาของปู578ไปก่อนนะครับลาวพัฒนา วิ่งรูดกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างเด้อนะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับ วิ่งรูดบนล่าง3กับ4เสร็จแล้วบัดงวดนี้นะครับ3กับ4ของปูกันนะครับ บ่มีตัวเด่นนะครับบ่มีตัวเด่นตัวเน้นนะครับทอๆกัน นะครับ3กับ4เท่าๆกัน นะครับ เอางวดนี้ปูให้เพิ่มมานะครับพี่น้องปูให้เพิ่มนะครับ ปูให้มา6หางกันทีเดียวที่น้องบัตรที่นี่ นะครับบ่4คือเก่าแล้ว <laughs> นะครับ เอา41นะครับ42 43เสร็จแล้วพี่น้อง FC นะครับ ถ้ามา3ปูก็ให้มามี3 1นะครับ3 2 3 3นะครับ นี่ครับ6คู่เด้องวดนี้ปูให้มา6คู่ วันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ของปูนี่จะบ่ให้เข้านะครับจะหลุดนะครับ แต่ว่าวันจันทร์กับวันพุธของปูแน่นอนนะครับแต่ว่าวันศุกร์นี่ของปูจะบ่ปานใด ฉะนั้นพี่น้อง FC พิจารณาเอานะครับ ปูก็ได้ให้มาหลายงวดนี้นะครับ41 42 43 31 32 33มีกันพร้อมนะครับตัวกัน นะครับกัน นะครับปูให้กันเบิ้ลนะครับ อ่ะ กันเบิ้ลอ่ะเบิ้ลน้ำพี่น้อง FC เบิ้ลนะครับ อ่ะกันเบิ้ล นะครับ การเบิ้ลของปูก็มี66นะครับ66 00นะครับ22ครับผม นี่ครับพี่น้อง FC กัน นะครับ อ่ะปูมีตัวเน้นเด้อพี่น้อง อ่ะเริ่มให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนะครับ ว่าผลดอกหวยลาวตัวใดนะครับเริ่มให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเลข6ตัวนะครับ577 939 577 939นะครับ939เลข3ตัวเลขล่างก็79นะครับ ของปู578นะครับ นะปู578นะอยู่ใส่นอกบ้านนี่หลักฐานของปูกันนะครับ ของปู่เข้าเต็มๆนะครับพี่น้อง FC นะครับ นี่ปู่578นะครับพี่น้อง FC กันนะครับ ปู่ให้4คู่งวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้4คู่ งวดนี้ เลขเบิ้ลก็ให้3คู่คือเก่าละนะครับ เขาเลขวิ่งยับคู่กับเขา79นะครับ 79นี่ครับหลักฐานนะครับ เบิ่งควบคู่กันไปงวดของเก่านี่ของใหม่ นะครับของเก่าของใหม่นะครับ ให้พี่น้อง FC กันได้เบิ่งกัน นะครับงวดนี้งวดที่แล้วปู่ให้4คู่งวดนี้ปู่ให้มา6คู่นะครับพี่น้องให้มา6คู่ เอาให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ กับปู่578เด้อปู่578นะครับ ปู่578ให้มา เป็นแนวทางกันนะครับชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน นะครับ เป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับ วันศุกร์ของปู่จะเดินต่อกันบ่พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ้งนะครับ กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนี่แหละครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กัน นะครับ นะครับผมต่อไป ให้พี่น้อง FC โชคหมานเฮงๆรวยๆกัน นะครับ